แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแม่แม่
สวัสดีครับเพื่อน เจียนครับ
น้องบอยคนนี้ จะมารุ่นน้องเขา ยามเด ยามตีว่าเอ้ยนี่เขา ท่านบอกไปว่าฮักเขายามเจอคำเว้าเปรียบเปยขึ้นขาดหน้านมผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องนั้นมองแล้วเย้ยว่าเขาก็อยู่สมเขา ถ้าใจมันหัก สิหาใจจังใดใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อคิดหมอเศร้า กะสาธุแม่ขันแม่นสายแน่แม่เก่าให้โศกเข้าข้างเศร้าเท่าเป็นแฟนผู้บ่าว รุ่นอายแน่แม่ เศร้ามักรุ่นน้องแล้ว เศร้ามักรุ่นน้องแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณความรักความแพงพี่น้องมอบให้ จ้า
ขอบคุณนะครับ คุณแม่เราบอกว่าขอเพ่งผัวเขาคือเป้าหมายในว่าสั
เ
แม่อย่าแนะนำไปในทางที่พอดีหลาย
ผัวเขาหรือเปล่าไหมหรือว่าหลงมาผัวเขา อยู่ทั้งลางคนฝากมาบอกว่า
ครับ
มันจะรออยู่แต่ว่ามันเป็นผัวเขาพะนะ
อะไรนะครับ ผัวเขาแต่เล้าใจ
หลายๆผลงานเพลงเพื่อชีวิตเนาะ <laughs> ขอกันค่ะว่า
เพื่อชีวิตนักร้องเหรอครับ
เพื่อชีวิตพี่เขาเองค่ะ พี่เขาขอเข้ามา
นะฮะขอให้มีความสุขหลายๆพี่น้องตั้งแต่จนจนจบรายการวันนี้แล้วก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะฮะมืออื่นเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีกับประมาณสามร้อยกิโล ปัญหาก็คือว่าสนามของเฮาเอารถบรรทุกลงมาบ่ได้ฉะนั้นประมาณตีสามก็สิเริ่มทยอยเก็บของแต่การแสดงก็สิมีไปเรื่อยๆนะครับจนว่าเตยล่าประมาณตีห้าครับพี่น้องแต่ว่าอุปกรณ์ฉากหรือจอ แอล อี ดี ไฟแสงสีด้านหลังก็สิเก็บลงไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเวลาขนของขึ้นรถมันต้องใส่เวลาว่ารถเข้ามาเวทีบ่ได้จะต้องขอแห้งชาวบ้านพี่น้องชาวบ้านทับใหญ่นะครับได้เอารถไถหน้าได้รถแท่นเลอทยอยเอาของออกไปนะครับพี่น้องก็ซอยกันก็ได้นี่ครับมือเข้าเก็บเวทีซอยกันสักคนจังเมื่อเด้อ
ต้องบอกพี่น้องก่อนว่าความสวยงามอาจสิลดลงแต่ว่าความม่วนความซื่นก็ยังอยู่คือเก่าจนสอดแจ้ง
ครับ ครับความมวลความซื่นก็ยังอยู่จนสอดแจ้ง
เพราะฉะนั้น แมนค่ะบ่ให้เมื่อเด้
ครับแล้วก็มืออื่นมือฮื้อกันสิครับมาหาพี่น้องชาวบ้านผือบ้านผือรัตนบุรีงานร้อยกระทง
โอ้
อันนี้ก็สิไปอีกคือเก่า นะฮะมีหมอลำหลายคณะหมอลำ
ที่อยากไปแท้ไปลอยกระทงแหม
เอา ตัวเองไม่มาลอยกับเขาจะไปลอยกับใคร
ว่างบ่น้อบัดนี้
เอาไป ครับ ขึ้นหอดคิดถึงหมอลำใจเกินร้อยราคาบ่แพงพี่น้องสามารถโทรติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่หน้าจอนะครับเป็นเบอร์โทรสายตรงของบอยสิริชัยคันพี่น้องโทรไปก็คือบอยสิริชัยเราจะเป็นผู้รับสาย
ค่ะ
นะครับ เปิดมือ
แม่นหยังอีกขึ้นมาหยังระบาดเนี่ย
เอ้ยแม่ว่าพี่ของอยู่
บ่มีหมองอยู่เลย
เพิ่งเกียงคนเหตุกันนะเวทีแม่เดียวว่าเห็น
โอ้ไฟมันแห้งกว่าแม่
อยากมาหาลูกเอียนลูกบอย
โอ้แม่มาตั้งทั้งลาวคุณบ่ค่ะ